มากันที่กลุ่มพนักงานนะคะเขาออกมาร้องผู้ว่าราชการเชียงใหม่ร้องให้ปิดโรงแรมดังเพราะว่าขาดใบอนุญาตค่ะแล้วก็ยังไปเบี้ยวจ่ายค่าชดเชยรวมกว่า100ล้านบาทด้วยค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นะคะวันนี้เนี่ยกลุ่มพนักงานโรงแรมดาราเทวีนะคะในตำบลท่าศาลาจังหวัดเชียงใหม่จำนวนมากเลยค่ะก็ รวมตัวกันนะคะเดินทางมายื่นหนังสือถึงนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อขอให้ใช้อำนาจตามหน้าที่ในฐานะนายทะเบียนตามพระราชบัญญัติโรงแรมนะคะขอให้มีคำสั่งปิดกิจการโรงแรมดังกล่าวอย่างถาวรเนื่องจากว่าโรงแรมนี้ไม่มีใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมหลังจากโรงแรมไม่จ่ายค่าจ้างพนักงานด้วยนะคะจำนวนกว่า300คน ขณะที่นายอำนาจปันสุพฤกษ์ค่ะผู้จัดการห้องอาหารจีนเนี่ยเขาบอกว่าได้มีการรวมกลุ่มกันนะคะกับพนักงานโรงแรมเพื่อขอให้ทางจังหวัดเนี่ยช่วยดำเนินการเรียกร้องเงินเดือนจากทางโรงแรมให้หน่อยปัจจุบันพนักงานประมาณ300คนนะคะมูลค่าที่โรงแรมต้องชดเชยให้กับพนักงานทั้งหมดเนี่ยประมาณ100ล้านบาทแล้วนะคะ
อืม
เฉพาะของตัวเองนะคะคุณอำนาจเนี่ยบอกว่ามูลค่าก็ประมาณ3ล้านแล้วค่ะน้องเอ๋ซึ่งพนักงานเนี่ยเขาก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะเกี่ยวข้องตามกฎหมาย
อืม
อันเกิดจากการกระทำความผิดของผู้ประกอบกิจการโรงแรม ส่วนนางสาวกุณธนาพึ่งพินนะคะผู้ช่วยผู้จัดการร้านของที่ระลึกเนี่ยบอกว่า วันนี้เนี่ยก็เดินทางมาพร้อมกันนะคะเพื่อขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งปิดกิจการถาวรไปเลยเนื่องจากโรงแรมเนี้ยใบอนุญาตประกอบกิจการของโรงแรมเนี่ยขาดไปแล้ว2เดือนซึ่งตามกฎหมายหากเกิน2เดือนก็ต้องมีการพิจารณาขออนุญาตใหม่ทั้งหมดซึ่งต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า1ปีและจากสภาพโรงแรมณปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถที่จะฟื้นฟูให้กลับมามีสภาพที่พร้อมเปิดให้บริการได้ซึ่งหากจะปรับปรุงเนี่ยก็เชื่อว่าต้องใช้เงินหลายร้อยล้านบาทด้วยนะคะ ส่วนทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะบอกว่า หลังจากรับเรื่องแล้วเนี่ยก็ต้องมาพิจารณากันก่อนนะคะตามขั้นตอนของกฎหมายว่าจะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพนักงานได้มากน้อยแค่ไหนในส่วนของกระบวนการด้านแรงงานได้มีการดำเนินการถึงชั้นศาลนะคะขณะที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจะเข้าไปกำกับดูแลให้มีการปฏิบัติตามคำสั่งศาลส่วนประเด็นวันนี้เนี่ยกรณีที่โรงแรมไม่ได้ขอต่อใบอนุญาตขณะที่พนักงานยังคงสภาพหากมีการปิดกิจการอย่างชัดเจนพนักงานจะได้รับสิทธิตามกฎหมายแรงงานในส่วนนี้ก็จะต้องนำมาพิจารณาตามข้อกฎหมายได้อย่างไรก็ว่ากันไปเพื่อให้พนักงานเนี่ยได้รับสิทธิตามกฎหมายแรงงานแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะทางท่านผู้ว่าบอกว่าก็จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดก็แล้วกันเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของพนักงานต่างๆค่ะ